มี stun แล้วก็ ulti วิ่งจับ stun เอรันดอร์ไปครับปั๊บเขาเล่นเยอะมากเลยนะเอรันดอร์คนนี้ใช้อุ้ยมาไม่ได้ stun เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปคอนเทนต์มหาเทพแวนกับไอเทมคุมโทนสีฟ้าของเขานะฮะ ซึ่งไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะขึ้นตามหน้าจอนี้เลยนะครับผมเซตไอเทมนี้นะครับก็จะมีความเร็วในการโจมตีแล้วก็ความแรงที่ปานกลางนะครับกับความหนืด slow อันมหาศาลนะครับผมจากไอเทมสีฟ้าทั้งหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็น Frost Cape เฮียวงะ Shield of Lost นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าฮะว่าจะเกลียนว่าจะสนุกขนาดไหนธนูฟ้าชิ้นใหม่เนี่ยจะทำให้แวนมี damage เพียงพอหรือเปล่านะฮะสำหรับใครที่พร้อมที่จะไปลุยแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมและสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมใหม่บนมือถือสนุกสนุกเล่นแนววางแผน Tower Defense นะครับผมแนะนำเกมนี้เลยครับผม GunsUP Mobile นะฮะสร้างกองทัพอัปเกรดรากฐานบ้านเมืองอาวุธยุทโธปกรณ์เมื่อแข็งแกร่งแล้ว ก็สามารถส่งกองกำลังไปโจมตีผู้เล่นคนอื่นได้นะฮะโดยเราสามารถบัญชาการและสนับสนุนเหล่าทหารจากรถถังไปจนถึงการโจมตีทางอากาศต่างๆ เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเดิมทีนะครับเกมนี้เขาเล่นกันอยู่บน PlayStation และ พี ซี นะครับแต่ตอนนี้ได้มาทำในเวอร์ชั่นมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยระบบการควบคุมต่างๆ เข้ากับมือถือมากๆ เล่นง่ายและมีเนื้อหาใหม่ๆอยู่เพียบเลยนะครับผมวิธีเล่นเบื้องต้นก็จะมีหลักๆอยู่ สาม แบบนะครับหนึ่ง ไปตีฐานเขานะครับสอง ป้องกันฐานของเรานะครับแล้วก็ สาม อัปเกรดรากฐานบ้านเมืองนะครับโดยในการโจมตีฐานทัพคนอื่นเนี่ยเราก็จะยกพลไปบุกด้วยรถทหารนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องมีการวางแผนคำนวณค่าพลังงาน รวมถึงควบคุมจำนวนทหารสูงสุดด้วยนะฮะยิ่งทหารเก่งเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งใช้พลังงานเยอะนะครับ cooldown เยอะนะฮะเป็นการได้ฝึกวางแผนได้บริหารความคิดนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ confirm ว่าเล่นชิลๆได้เลยนะฮะโดยทหารที่เราส่งออกไปนะครับเขาก็จะต่อสู้ในแนวราบนะครับคอยสังหารและทำลายฐานศัตรูนะครับแต่นอกจากนี้เราก็สามารถคอยช่วยเหลือทหารของเราได้ด้วยการส่งการโจมตีทางอากาศไปนะฮะเราก็จะชนะง่ายขึ้นนะฮะพอชนะแล้วเราก็จะได้รับของรางวัลนะฮะเป็นการแบบว่าไปปล้นทรัพยากรนะครับผมเอามาอัปเกรดเมืองของเรานั่นเองนะฮะและเมื่อเราไปโจมตีคนอื่นได้นะครับเขาก็มาบุกฐานเราได้เช่นกันนะฮะโดยเราก็จะต้องสร้างฐานป้องกันวางบังเกอร์รัง sniper และกำแพงอย่างมีกลยุทธ์นะครับเพื่อไม่ให้ใครบุกเราสำเร็จและมาปล้นทรัพยากรของเราไปนั่นเองนะครับผมตัวเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับโหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับถ้าอยากจะลองเล่นตามผมแล้วก็สามารถคลิกลิงก์ดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเค วันนี้ก็มาแนะนำไว้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปแวนต่อกันเลยฮะเอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกันที่เรียบร้อยสำหรับ valhein เซตฟ้ามหาปลัยนะครับผมจังหวะนี้เก็บมาหนึ่ง kill ฮะถอยก่อนนะเพื่อนฝั่งตรงข้ามเหมือนจะมีแรงอำมหิตอะไรก็ไม่รู้โอ้โหลิเลน่าก็มาด้วยนะฮะจังหวะนี้ครับผมถอยมานะเพื่อนถอยมา พื้นตรงนี้มันลื่นไปหน่อยนะเพื่อนนะใช่ไหม <laughs> โอเคครับผมอืมขึ้นมาเมื่อไหร่ก็โดนฉันแน่นี่แน่ยิงไปแบบรัวๆเฮ้ยเพื่อนจะดีเหรอวะอืมใจเย็นๆนะ อืมต้องเอา mage ก่อนนะครับนี่แน่ยิงอ่าได้มอทอสก็ได้มอทอสครับผมไปไหนละจ้าลิเลน่าจ้าไปไหนจ้าปูมอืมโดนบอลเกงกิมาครับ double kill แบบจังหวะนี้กลับบ้านแป๊บนะฮะไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชมฮะเกมนี้เราก็จะมากับคอนเทนต์สนุกๆอย่างเซตไอเทมแบบคุมโทนสีฟ้านะฮะมาดูกันว่าจะสนุกสนานความท้าทายจะขนาดไหนนะครับอ่าแต่ว่าผมเชื่อในพลังแห่งไอเทมใหม่นะครับธนูฟ้าว่าจะทำให้เรามี damage เพียงพอนะครับ <laughs> เพราะว่านอกจากดาบฟ้ากับธนูฟ้าเนี่ยก็ไม่มีไอเทมอะไรเป็น damage แล้วนะครับนอกนั้นก็จะเป็นไอเทมแบบว่าคอนเทนต์คอนเทนต์นะครับเป็นแบบ slow slow หนืดหนืดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อฟ้าเฮียวงะหรือว่าเชียบลอสนะครับผมจังหวะนี้ข้างล่างมีลาวิวครับโอ้โหผมจะ stun ตัวนี้ยากนิดนึงนะเพราะว่าเขามี skill สองที่แข็งแกร่งมากนะครับอืมแต่ว่า skill สองเขานี่ไม่อาจหลบ ulti เบลดัมได้นะครับผมจังหวะนี้แตกฮะอุ้ยเดี๋ยวนะฉันห้ามฉันห้ามเสีย creep เด็ดขาดครับ creep patch นี้เลนมังกรเนี่ยแพงมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเราพลาดไปเนี่ยเอ้ยพลาดลอลิงนะครับผมถ้าเกิดว่าเราพลาดไปเนี่ยเราเสียหายหลายแสนเลยนะครับแบบว่ารวยมากๆโอ้โหดูดิครับบวกหนึ่งร้อยทองอะครับสำหรับเอ่อ creep ยิงไกลนะครับได้เงินเยอะมากนะฮะห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับแล้วก็แนะนำให้ถ้าเกิดว่าเอ้ย บังอาจมาต่อฉันอย่างนั้นเหรอลิเลน่าเธอเป็น mage ที่ฉันเกลียดที่สุดใน patch นี้เลยเพราะว่าเพราะลิเลน่ามันโหดมากๆนะครับเออแรงด้วยมี stun ด้วยแล้วก็พลิ้วมากๆอีกด้วยนะครับผมเจอทีไรเนี่ยปวดหัวทุกทีนะลิเลียน่า patch นี้นะครับผมเฮ้ยอ่าแล้วเจอวิบวับอย่างนั้นเหรออืมต้องเล่นซะหน่อยแล้วเฮ้ยมีลิงมาเก็บไปได้ครับนี่ฮะจังหวะนี้ เรามาช่วยเพื่อนนะครับเล่นแวนเนี่ยอย่าจมเลนอยู่แต่เลน carry นะครับพยายามเดินเกมนะครับเพราะเราเนี่ยเป็น carry ต้นเกมนะเดี๋ยวนะลิงไปทำอะไรข้างในวะนะนายไปทุบเอ่อมอทอสทำไมวะเพื่อนนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะจังหวะนี้เราต้องวิ่งตามตัวนี้หน่อยละฮะสวัสดีลาวิวไปไหนจ้าฉันมี stun แล้วก็ ulti วิ่ง กระสุนของข้า มันช่างดีอะไรขนาดนี้อุ้ยเดี๋ยวนะเหมือนจะมีลิเลน่าวิ่งมาครับผมไม่นะเพื่อนผมงัดสวยมากๆครับงัดสวยจัดๆจะมาจริงหรือเปล่าถ้ามาจับตันนะจับตันนะยังไงมาเปล่า ลิเลน่านี่คือแบบ คือจะเล่นผมให้ได้เลยสินะนะฮะนี่ไป creep แป๊บครับนี่หลุดสี่นาทีไปแล้วนะครับ คือ creep ที่ทำให้เรารวยนะครับจะอยู่สี่นาทีแรกใช่ไหมแต่พอพ้นสี่นาทีปุ๊บเขาส่งรถถังมารถถังเวลาเราคิวรถถังได้ก็ได้เงินเยอะอีกนะครับคือ carry แผ่นนี้นี่รวยแบบว่าสุโกยเดซิเนะเลยนะครับเป็นแบบเจ้าสัวเลยนะครับผมนะจังหวะนี้มีลิงมาครับลิงนายต้องการอะไรนะอยากเล่นอะไรเพื่อนแต่ว่าฉันนะอยากไปเดินเกมมากกว่านะฮะแต่ผมว่าแถวนี้มีลิเลียน่าหรือเปล่าหรือจะดักตรงนี้ดีนะอืมจะมีใครเดินมาไหมนะ ด้านขวาอ่าอยู่ตรงกลางกันเยอะผมโอเคไปเดินเกมกันพวกเราโอ้โหดูดิครับลิเลียนามันโกงอ่ะมันโดดหนีได้อะครับ มีเรนดอร์ครับตรงนี้อ่า stun เราเพิ่งมาครับ stun ไม่ถึงครับน่าจะต้องปล่อยไปก่อนนะครับตรงกลางลิเลียนาก็เล่นยากเหลือเกินนะครับเอ้ยหรือว่าเอาป้อมก่อนดีครับเอาป้อมดีกว่าจังหวะนี้ได้ป้อมกลางฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆจับ stun เอเลนดอร์ไปครับปั๊บ <laughs> ทำไมนายวิบวับมาตรงนี้ล่ะเพื่อนเอ้ยมอทอสใจเย็นๆเอ้า บ้าจริงไปลุยกันต่อครับผู้ชมฮะบ้าจริงมอทอสนายพก execute โอ๊ยใคร stun ผมวะเนี่ยฮะยิงไปเรียบร้อยครับ shutdown เลยเหรอเฮ้ย นี่ผม shutdown มอทอสเลยนะมอทอสไป kill ใครมานะครับ เหลือจะเชื่อนะฮะ มอทอสกับ execute ของเขานะครับจังหวะนี้ซุ่มแปะครับ stun เอเลนดอร์ไว้ครับผมน่าจะยากครับเพราะอยู่ในป้อมเอ้าแล้ววิบวับมาทำไมเนี่ยเพื่อนเราจะเอาเยอะเหรอ <laughs> เขาเล่นเยอะมากเลยนะเอเลนดอร์คนนี้ตีไปรัวๆครับผมได้ลาวิวมา จุดจุดนี้ อึดเหมือนกันนะเราเนี่ยมูหลาดปล่อยไปก่อนดีกว่าครับเจ็บจัดฮะไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้รีเลือดมาแบบเต็มเปี่ยมตรงกลางมีเรื่องครับผมเรียบร้อยหายสลายไปหนึ่งตัวโอ้นั่นมอทอสใช่ไหมนายอึดจังเลยนะตายซะ double kill อ่าคราวนี้ไม่วิบวับมาใส่หน้าฉันแล้วเหรอฮะเอเลนดอร์ <laughs> เอนดอร์ไปไหนแล้วเพื่อนนี่ ตีป้อมกลางดีกว่าครับจังหวะนี้ อืมตีไปแล้วอย่ามายุ่งกับฉันนะลาวิลแล้วจะหาว่าไม่เตือนนะเพื่อนเฮ้ยมีมาด้านซ้ายครับจังหวะนี้ ulti ว่าวไปหนึ่งทีฮะอืมตายซะสวยฮะ โอเคครับเลือดเรา ครึ่งหลอดนะผมว่าผมไม่กล้าต่อเท่าไหร่ครับ อือข้อเสียของการเล่นเอ่อแวนคุมโทนสีฟ้านะครับเราจะไม่มีไอเทมดูดเลือดเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวเนี่ยก็แบบหาที่เด้งเลือดยากมากนะฮะ สิ่งหนึ่งที่เราพึ่งพาได้ก็คือ Dark Slayer นะครับผม นะฮะ Dark Slayer เนี่ยจะมี buff เด้งเลือดนะครับ แม้จะเด้งเลือดนิดหน่อยก็ตามนะครับตอนนี้ก็ต้องการไปหมดนะฮะเอามาครับผมเอา buff หมายฉันสวยฮะ โอเคครับนี่เรามีเด้งเลือดแล้วครับนิดหน่อยครับทีละเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้านะฮะณจุดๆนี้เอาลิงแตกครับผม ไปไหนกันดีครับตรงนี้มีมูราดฮะ อืมเราจัดการคลิปก็ดีกว่าจะได้เล่นง่ายๆนะฮะ อุ๊ยมีคนมาเซอร์ไพรส์อุ้ยมาไม่น่าจะมาตัวเดียวเนี่ยมาแบบลืมล่ำครับบัตรแบดไปฮะจังหวะนี้อุ้ย ยิงรัวๆไปครับรักษาระยะห่างยิงยิงรัวๆครับผม เอเลนดอร์อยู่ตรงนั้นฉันไม่มี stun แล้วล่ะน่าจะต้องปล่อยไปนะครับสำหรับเอเลนดอร์ อย่าคลิปกลางไปฮะอืมแต่เอเลนดอร์ก็ยังมันยังไม่ชอบกลับบ้านนะครับเอเลนดอร์คนนี้นะเขาไม่ชอบกลับบ้านเลยจริงๆนะเขาโชว์การวิบวับกลับหลังครับโอ้โหพร้อม ulti หนีรอบนี้เขาพลิ้วมากครับผม อืม ยิงไปฮะลาวิว เฮ้ยยังติดเคลียร์เราโชคดีมากนะครับณจุดๆนี้อุ้ยมูลาดใจเย็นนะเพื่อน เออถ้านายเห็นไอเทมฉันแล้วนายจะไม่ทำแบบนี้ <laughs> เพราะของกันเราเยอะมากนะตอนนี้โดยเฉพาะกันกายภาพนะฮะ อืมยังไงล่ะเพื่อนนี่แน่ ไม่มี creep แล้วครับตีป้อมกลางไม่ได้ฮะต้องไปฟาร์มต่อครับนะ หา creep ป่าหาเลือดครับหา buff ไปเล่นต่อนะครับ ถ้าปกติเล่นแวนปกติเนี่ย เราจะต้องรีบจบเกมนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าของยังไม่ครบผมอาจจะยังไม่จบเกมนะครับ <laughs> แต่พูดไว้เฉยนะครับเผื่อว่าใครแบบเป็น main แวนอยู่หรือแบบชอบเล่นแวนนะฮะถ้าแบบรีบจบเกมได้ก็จะยิ่งดีนะครับเพราะว่าแวนจะเก่งมากๆเฉพาะช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะครับ late game เนี่ยจะค่อย drop ความสามารถลงไปเรื่อยๆนะครับผมจะเริ่มเบาลงเรื่อยๆนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นมีโอกาสจบได้รีบจบนะครับในการลง rank แบบปกตินะครับแต่ว่าวันนี้เรามาเป็นคอนเทนต์นะครับอ่าก็จะแบบรอของนิดนึงนะอยากรู้ว่าแบบของตันแล้วจะเป็นยังไงนะครับฝั่งตรงข้ามแบบจะหนืดขนาดไหนนะฮะอ่า จังหวะนี้ป้อมขวาน่าจะได้แบบไม่มีปัญหานะครับเพื่อนอยากบวกบวกไปเลยนะเดี๋ยวผมตีป้อมให้ครับณจุดๆนี้อืมฝังลงไปหนึ่งครับมาครับได้เวลายิงรัวๆแบบเพลินๆจังหวะนี้น่าจะได้ป้อมขวานะครับเนี่ยฝั่งตรงข้ามตายสี่ตัวนะครับนะของเราตอนนี้มาห้าชิ้นนะครับขาดชิวลอสฮะ จริงๆถ้าเราดันขวาดีๆนี่คือจบได้เลยนะครับผมอ่าใครไปเอาแวนไปเล่นในแรงก็จบเลยนะครับช็อตช็อตนี้นะฮะ เราเอาป้อมเป็นประกันนะผม น่าจะได้ป้อมกลาง อยากเล่นเล่นเอเลนดอร์สักหน่อยนะ อืมวิบวับวิบวับว่าโอเค เดี๋ยวเราถอยก่อนดีกว่าครับ ผมขอของอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็มาจบเกมนะครับอยากรู้ว่าของครบแบบว่าไอเทมโทนคุมโทนสีฟ้าครบตัวจะเป็นอย่างไรนะฮะ ฟาร์มไปครับ หาเงินฮะ อีกประมาณ พันหกร้อย นะครับ จังหวะนี้ไม่อยากเล่นมอทอสนะมีตัวอื่นเดินมาอีกไหมฮะ เหมือนจะไม่มีนะไม่มีก็ต้องเล่นโอ๊ย โดนสตัน แหม มาหาจังหวะเข้าไม่ได้ฮะยิงตัวนี้แล้วกันนะเอเลนดอร์แต่เขามีตายเกิดหุ้ยเดี๋ยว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 ลิเลน่าโอ้ยใจเย็นเกือบตุย เอาละครับผม เอาละฮะ เริ่มเข้าสู่ late game ครับสิบสามนาทีฮะทีมเราตายหมดตี้เลยว่ะทุกคน <laughs> ไม่รู้เกมจะพลิกหรือเปล่านะไปฮะเติมเต็มถังเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับตอนนี้ก็นาทีจะสิบห้าแล้วนะครับตอนนี้มาคุม Objective นะครับอุ้ยเจอมูลาดครับผมมาคุม dark นะ ulti ยัดหน้าไปหนึ่งทีนะฮะอุ้ย มูลาดไม่ตายครับอ่าแต่หุบตัวนี้สวยมากครับผม ตื่นมานายโดนฉันแน่เรียบร้อยอ้าวกำและบัตรแบดเป็นของทีมนู้นครับโอ้โหเอเลนดอร์ไล่ทุบ เพื่อนเราครับสามตัวแตกไปนะเอนดอร์ใจเย็นนะเพื่อนนั่นป้อมกลางฉันเองอ้าวสวัสดีมอทอสครับน่าจะได้นะฮะยิงไปเรื่อยๆครับผมยิงไปเรื่อยๆพลังแห่งธนูใหม่นะครับเจาะเกาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เอเลนดอร์วิ่งไปแล้วครับพร้อมกับป้อมกลางที่เขาได้พลากของเราไปนะอืมเขาเอา buff แดงเราไปด้วยนะฮะ ตรงกลางเป็นลิเลน่าเราจะเล่นกับเขาค่อนข้างยากครับ ต้องปล่อยไปนะครับเฮ้ยโอ้โหเขายึดโอ้ยตอนนี้ กลายเป็นฝั่งตรงข้ามคุม map แล้วฮะนี่คือผลของการที่เล่นแวนแล้วไม่ยอมจบเกมนะครับอ่าดูไว้นะฮะ ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ <laughs> ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับเล่นแวนเนี่ยรีบจบเกมนะฮะจบได้จบนะครับผมนะแต่ว่า ผมจะ ผมจะสู้ครับสู้ชีวิตนะฮะแวน late game ครับก็ต้องยืนดีๆหน่อยนะครับยืนห่างๆหน่อยนะฮะแล้วก็ stun ให้ถูกต้องถูกเวลานะครับยัด damage ให้สุดนะฮะจังหวะนี้ นะครับตรงนี้มีลาวิวเดินมาครับใส่สุดไปดีครับขออีกทีนึง ขออีกทีนึงโอเคครับสวยฮะได้มูลาดด้วยไหมสวยครับผมได้มูลาดมาด้วยนะฮะฝั่งตรงข้ามตายสองตัวครับผม เอาอย่างไรกันดีครับหรือว่าจะเอาคองหรือว่าจะเอาตรงกลางครับอุ้ยเขาโดดสวนผมสวนผมเลยว่ะอุ้ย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  โอเค รอดตายครับแต่ว่าไม่รู้เพื่อนเราจะรอดเปล่าโอ้โหเพื่อนเราแตกหมดเลยฮะเหลือผมกับแอสเซนกา ต้องถอยนะเพื่อนเราไม่มีเลือดแล้วว่ะนะฮะโอเคผักสวยมากครับแอสเซนกาช็อตนี้ขอญาตกลับบ้านไปรีเลือดแป๊บครับ ของเราถึงไหนแล้วเนี่ยโอเคของเราตันเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไอเทมเซตฟ้าที่สมบูรณ์แบบนะครับผม
Two thousand years later.
สองพัน ปีผ่านไปนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมอยากได้มังกรไปจบบ้านแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีใครมาช่วยผมตีเลยครับมีกันแค่นี้ เราจะ โอเคลิงมาช่วยนะครับในจังหวะสุดท้ายนะไม่ทันแล้วเพื่อนนะโอเค เฮ้ยลิงลิงอย่าเพิ่งโดนนะลิงอย่าเพิ่งโดน ผมเห็นเอเลนดอร์ว่ะผมอยากจับผีเสื้ออ้าวเฮ้ย <laughs> อุ้ยเยอะเกินโอ้โหเรียบร้อยไม่รอดครับแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเพื่อนเราสามารถจบเกมได้นะครับผม ตุ้มและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่มหาเทพแวนเซตฟ้ามหาปลายนั่นเองนะครับผม damage สามสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคสำหรับสกอร์เกมนี้ก็ที่ คิว สิบหก ตายสอง assist สิบห้า เอ็ม วี พี สิบเอ็ดจุดเก้า ถ้าเกิดว่าชอบคลิปสนุกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเราไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ